มุมมองโหรวสุ มีเกณฑ์ยุบสภาเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีสิ้นปี โควิดมีอีกระลอกปีหน้า ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจเปลี่ยนขั้วรัฐบาล โหรวสุหรือวสุวัฒน์คำหอมกุล โหราศาสตร์ชื่อดังที่หลายคนสนใจ ในคำทำนายของเขา หลายสิ่งเกิดขึ้นจริงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาจนถึงสถานการณ์ในปีนี้ โดยเราจะชวนไปมองสถานการณ์บ้านเมือง นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในประเทศนี้ โควิดกับประยุทธ์อะไรจะไปก่อนกัน จะเรียกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปก่อนก็ได้ แต่จะไปแบบที่ว่าอาจจะยุบสภาแล้ว มีเลือกตั้งใหม่ แต่ว่าประยุทธ์ไม่ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกโดยที่กลุ่มที่เป็นรัฐบาล จัดตั้งรัฐบาลยังคงเป็นขั้วอำนาจเดิม ยังคงมีอำนาจอยู่ นั่นก็คือกลุ่มของพรรคพลังประชารัฐ แต่อาจจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเป็นคนอื่น ที่อาจจะพอมีบารมี และทำให้คนร้องยี้น้อยกว่าพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาแทน เพื่อรักษาหน้าตัวเองแค่นั้นสำหรับการเลือกตั้งใหม่ในครั้งถัดไป น่าจะเกิดขึ้นช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นช่วงรอยต่อปีนี้ ถึงต้นปีหน้า อย่างไรก็ตามต้องระวังอย่างหนึ่งในดวงเมืองช่วงนั้น มันเหมือนดวงเมืองในอดีต ช่วงหนึ่งที่มีการเลือกตั้งแล้วผลการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ก็อาจจะมีการรัฐประหารอีกครั้ง อาจจะมองเป็นการรัฐประหารตัวเองก็ได้ แต่จากที่ดูตอนนี้การยุบสภาเป็นไปได้มากที่สุด ส่วนการรัฐประหารจะเกิดขึ้น หลังจากการเลือกตั้ง หากผลการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามที่ฝั่งผู้มีอำนาจต้องการ รัฐประหารนี้ก็จะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ หรืออาจจะตั้งคณะรัฐประหารขึ้นมาทำอะไรกันแทน มาอีกรอบหนึ่ง มันจะออกไปในลักษณะนี้ หนทางที่มองออกไปในตอนนี้ เขาอาจจะยอมเปลี่ยนแค่ตัวนายกรัฐมนตรี เพื่อลดแรงกดดันผ่านการยุบสภา ไม่มีอะไรเปลี่ยนม้ากลางศึก ยังไม่มีวี่แววการเปลี่ยนม้า ไม่มีเกณฑ์ที่จะลาออก เพราะถ้าเขาจะเปลี่ยน เขาจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้ว เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าจะปรับครม.หากปรับตอนนั้นก็คือจบ ก็จะอยู่ยาวจนกว่าจะยุบสภา ดวงเมืองตอนนี้ต้องบอกว่า กลุ่มผู้มีอำนาจอยู่ในจุดที่ไม่ได้เสียอำนาจอะไร การที่มีปัญหา คนตายเยอะมากๆ มีปัญหาหลายๆอย่างที่ทำให้คนไม่ทน อันเป็นผลมาจากการบริหาร และมีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างหนัก รวมทั้งคนที่เคยรักเคยเชียร์รัฐบาลมาก่อน เริ่มเปลี่ยนใจไม่เชื่อมั่น ก่อนหน้านี้ พวกเขาอาจจะไม่โดนผลกระทบมากเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ได้รับผลกระทบทั้งสิ้น เลยต้องเปลี่ยนรัฐมนตรี เปลี่ยนนายก แต่กลุ่มที่ตัดสินใจหลักๆของผู้มีอำนาจ จะเป็นกลุ่มขั้วเดิมอยู่ การเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจไม่มีทางเกิดขึ้นในเร็ววัน อาจจะมีแต่เป็นไปได้ยาก เขาคงไม่ยอมให้การเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆ อย่างการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยชนะอันดับหนึ่ง แต่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล ในครั้งหน้านี้ก็เช่นเดียวกัน จะตั้งรัฐบาลก็ไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้ายังมีกติกาเดิมอยู่ แล้วรัฐธรรมนูญที่อยู่ในระหว่างขั้นตอนพิจารณาการแก้ไข ดูจากดวงเมืองที่เป็นอยู่แบบนี้ ดังนั้นถ้ามีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ปลายปี ก็ยังใช้รัฐธรรมนูญเดิมอยู่ แล้วก็จะไม่มีผลการเปลี่ยนแปลงใดๆ การจะเปลี่ยนแปลงขั้วการจัดตั้งรัฐบาลได้ ต้องมีรัฐธรรมนูญใหม่ หากยังใช้ฉบับนี้อยู่ก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วช่วงนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็มีเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามาทำให้องค์ประชุมไม่ครบ รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงแก้ไม่ทันในสมัยสภานี้ โควิดจะจบเมื่อไหร่ แต่ที่สำคัญจะมีการระบาดระลอกใหม่อีกในปีหน้า แต่ในระลอกใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะไม่หนักเท่ารอบนี้แล้ว ดังนั้นเราจะต้องอยู่กับโควิด สิบเก้า ไปจนถึงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วันนั้น ตัวเลขคนติดเชื้อคนตาย จะไม่ส่งผลอะไรต่อระบบสาธารณสุข แล้วการท่องเที่ยวน่าจะเริ่มเป็นปกติ แล้วอย่างรวดเร็วที่สุดก็คือช่วงสงกรานต์ปีหน้าคือเร็วสุด ในหลายจังหวัดจะเริ่มเปิดได้ จากดวงเมืองที่ดูไว้ก็มีการทำนายเรื่องของโรคระบาดเอาไว้ แต่ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ ซึ่งเป็นผลมาจากการจัดการของภาครัฐที่ปล่อยมาจนเป็นแบบนี้ ประเทศไทยจะเริ่มมีข่าวดีสัญญาณบวกบ้างในช่วงไหน หลังจากปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้ว เราจะเริ่มเห็นอะไรดีขึ้น อย่างเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะมีการแก้ไขจริงจัง ถึงตอนนั้นจะมีรัฐบาลเปลี่ยนขั้ว ไม่ใช่อำนาจชุดนี้เข้ามามีอำนาจ แล้วบรรดาสวที่เคยต่อต้าน ก็จะไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงต่อต้านใด ไม่มีแรงมากดดันอะไรได้อีก เพราะทุกคนเห็นแล้วว่าการจัดการล้มเหลวของโควิด สิบเก้า แล้วเห็นว่าการจัดการของรัฐบาลเก่าภายใต้รัฐธรรมนูญเดิม ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ และเมื่อถึงวันนั้น สังคมเราจะมีการเรียกร้องเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆ แต่ไม่ถึงขั้นปฏิวัติ ซึ่งภาพรวมก็คือสัญญาณไปในทางบวกมากกว่า แต่ยังมีกลุ่มนักการเมืองบางคนไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไร ประชาชนอาจจะยังกำหนดอะไรได้ไม่มากเต็มที่ จนกว่าจะรอหลังจากนั้นอีก ห้าถึงหก ปีภายหลัง ดวงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โหรวสุกล่าวว่าไม่มีเวลาเกิดของพลเอกประยุทธ์ที่ชัดเจน ทราบแต่วันเดือนปีเกิด ก็จะดูดวงของเขาได้ไม่เต็มที่ จะได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่มีเวลาเกิดและส่วนใหญ่คนที่ไม่มีเวลาเกิด โหรวสุก็จะไม่ค่อยรับดูดวงอยู่แล้ว แต่ว่าภาพรวมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เท่าที่โหรวสุได้ดูไว้ ตอนนี้จะเจอเรื่องหนัก โดนทั้งดาวเสาร์ดาวจันทร์มีปัญหาหมดเลย เพราะว่าดาวเสาร์กับดาวจันทร์เป็นเรื่องของความนิยม ใครที่มีปัญหาตรงนี้ทำให้มุมเสีย เสียชื่อเสียงเสื่อมเสียทันที และย้อนดูอดีต คนที่มีดาวนี้เข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ ยุคทักษิณชินวัตรในตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เขาก็มีปัญหาดาวดวงนี้เข้ามา หรือของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็มีดาวดวงนี้ ก็เละเหมือนกัน ครั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็โดนแบบนี้เหมือนกัน ก็มองว่าเละแล้ว ไม่มีทางที่จะอยู่ต่อได้ ค่อนข้างจะชัวร์ แต่การที่เขาจะอยู่ต่อได้อีก มันจะต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น ยุคนี้ เรียกว่ายุคกลียุคกินเมืองหรือยัง ก็น่าจะเรียกได้อย่างนี้ได้แล้ว เพราะดาวพฤหัสโคจรผิดปกติ จริงๆ ดวงเมืองผิดปกติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนที่ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสมาทับกัน พอดีเรียงกันในราศีธนู ถ้าใครจำได้ในปีที่แล้ว ก็เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็เกิดขึ้นอีกช่วงต้นปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จุดนี้เองเป็นจุดที่บอกว่าดวงเมืองมันเปลี่ยน เอาง่ายๆ คือใครที่ทำธุรกิจสีเทา คนไม่ดี คนที่ทำไม่ดีจะได้ดิบได้ดี เพราะว่าดวงเมืองเราไม่ดี ไม่สนใจเรื่องความถูกต้อง ใครที่มีเงินมีทอง และมีบารมี ต่อให้ไม่ทำธุรกิจสีเทา ไม่ต้องมีอำนาจอะไรบางอย่าง ที่ไม่ได้มาอย่างถูกต้อง ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วด้วยซ้ำ โหรวสุทิ้งท้ายว่า ถ้าหากดวงเมืองมันดีขึ้น ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวอังคาร โคจรแบบตามปกติ ตามที่มันควรจะเป็น มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจ กลุ่มขั้วเดิมก็จะเสื่อมอำนาจ คนทำผิดจะอยู่ได้ไม่นาน และสิ่งที่พวกเขาทำจะสร้างความเสื่อมเสียให้ตัวเองไปเรื่อยๆ มันจะลดทอนลงไปเรื่อยๆ เหมือนสนิมกินแต่เนื้อในตน ค่อยๆเสื่อมลงไปเอง ดวงเมืองของประเทศเราถ้าคนไทยออกมาเรียกร้องอะไรเยอะๆ ทำตัวให้ตาสว่างกันจริงๆ คนที่อยู่ฝ่ายเผด็จการพวกที่มีอำนาจอยู่ในวันนี้ คุณต้องเริ่มมองหาทางลงให้ตัวเองได้แล้ว ควรจะต้องรู้ว่าควรจะต้องทำอะไร ให้ลงได้สวยๆ แต่ถ้าเกิดอันทุรังต่อไม่มีทางลงได้ มันจะจบด้วยการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่ไม่ดีแน่ๆ โหรวสุได้ทำนายไว้